มาดูในเรื่องของนายกรัฐมนตรีกันก่อนค่ะ แน่นอนนะคะ ทุกคนก็ต้องจับจ้องไปที่นายกรัฐมนตรีว่าเขาจะเอาอย่างไงแน่ พรุ่งนี้แล้วนะ จะชี้ชะตาค่ะ วันนี้นายกเศรษฐานะคะ เผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ ไม่ได้คุยนะ ในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ สิงหาคมค่ะ แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ได้คุยกับอาจารย์วิษณุด้วย ตั้งแต่การส่งคำแถลงปิดคดีไป ก็ไม่ทราบว่าจะมีอะไรหลุดมาหรือเปล่า เพราะว่าหน้าสื่อตอนนี้นะคะ
ครับ
เห็นทั้ง สามสิบสอง สามสิบสาม หน้าที่นายกเศรษฐาชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่สำคัญนะ วันพรุ่งนี้ให้หมอมิ้งนะคะ ไปฟังคำวินิจฉัยแทนค่ะ แล้วก็พูดด้วยว่าไม่มีแผนสำรองนะจ๊ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าเกิดจับตานะคุณเศรษฐาวางคิวทำงานหลังวันที่พิพากษาเนี่ยแน่นเอียดเลยไม่รู้ว่ามีการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่านะครับ
เอียด ค่ะ
ในเรื่องนี้ครับนายเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีนะครับมีการแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครับโดยในที่ประชุมเนี่ยได้มีการให้กำลังใจนายกนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในกรณีที่ศาลจะวินิจฉัยในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้หรือไม่นะครับก็คุณเศรษฐาก็ย้ำนะครับว่าในเรื่องนี้ครับไม่ได้มีการพูดคุยกันในครม.นะฮะผู้สื่อข่าวมีการถามว่าได้มีการพูดคุยกับอาจารย์วิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้อย่างไรหรือไม่ท่านนายกก็กล่าวนะฮะว่าตั้งแต่ที่ได้เตรียมข้อมูลและส่งข้อมูลครบแล้วจากวันนั้นจนกระทั่งวันนี้ครับยังไม่ได้มีการพูดคุยกันอีกถามต่อนะครับว่าอาจารย์วิษณุเนี่ยบอกว่าหากนายกจะถูกวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่งก็ยังสามารถที่จะกลับมาเป็นนายกได้อีกโดยต้องฟังคำพิพากษาว่าผิดมาตราใดนายกก็กล่าวนะฮะว่าไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยตนไม่ทราบเลยครับซึ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างที่บอกครับตนบอกสองสัปดาห์ที่แล้วได้ส่งคำแถลงปิดคดีไปแล้วไม่ได้มีการพูดคุยอีกเลยครับท่านนายกดังกล่าวด้วยนะครับว่าในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ได้มีการมอบหมายให้กับนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีไปรับฟังแทนซึ่งตอนบ่ายเนี่ยนายกมีภารกิจเต็มเอียดเมื่อถามว่ามีภารกิจนอกทำเนียบหรือไม่ท่านนายกกล่าวว่าเข้าใจว่าอยู่ในทำเนียบและไม่มีการตั้งวอร์รูมฟังคำวินิจฉัยของศาลเพราะมันจบแล้วตั้งแต่ส่งคำแถลงการปิดคดีซึ่งถือว่าเราเนี่ยได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วทั้งหมดครับขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมฮะถามต่อนะครับว่าในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้พอจะมีเวลานั่งติดตามฟังคำวินิจฉัยได้หรือไม่ท่านนายกกล่าวนะครับว่าตนคิดอย่างนี้ ตนเนี่ยมีประชุมอยู่แล้วแต่เป็นการประชุมภายในกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินฉะนั้นถ้ามีผลคำวินิจฉัยเชื่อว่าทีมงานคงเข้ามาบอกซึ่งตนก็ประชุมไปเรื่อยๆแต่คงไม่ได้มีการเซตการประชุมอย่างเป็นทางการเมื่อถามว่ามีแผนสำรองหรือไม่ถ้าไม่ได้เป็นนายกต่อไปท่านนายกก็กล่าวว่าอ๋อไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้เลยครับให้มันเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยว่ากันครับ
ค่ะ ทีนี้นะคะนักข่าวก็ยังมีการถามต่อนะ เพราะว่าท่าทีช่วงหลังมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีดูมั่นอกมั่นใจมากๆนะคะ โดยนักข่าวก็ถามว่าดูเหมือนท่านนายกมีความมั่นใจพอสมควรกับเรื่องนี้นะ นายกเศรษฐาบอกแบบนี้ค่ะ ไม่ครับ ผมมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติเรื่องต่างๆที่สำนักข่าวหลายๆสำนักเอาไปวิพากษ์วิจารณ์ หรือบางข่าวบอกว่าผมน่าเศร้าบ้างอะไรบ้าง อย่างนี้คุณแม่ผมเพิ่งเสีย ผมก็ต้องน่าเศร้าเป็นธรรมดา นายกเศรษฐาตอบแบบนี้เลยนะคะ หรือบางคนก็บอกแหมดูมั่นใจไป set up การประชุมวางตารางเพียบถึงสิ้นเดือน ทั้งนี้นะคะผมขอชี้แจงว่ามันเป็นหน้าที่ของนายกที่ต้องมีการบริหารราชการแผ่นดิน ต้องมีการเตรียมงานในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชน ผมก็เตรียมไปไง แต่ถ้าผลออกมาเป็นบวกกับตัวผม ผมก็แค่เดินหน้าต่อ แต่ถ้าผลออกมาเป็นลบรักษาการนายกก็จะนำแผนงานที่ตนเนี่ยได้เซตไว้ไปพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงตามความเหมาะสมของท่านเองค่ะ อันนี้นายกเศรษฐาบอกว่าก็เป็นเรื่องการทำงานทั่วๆไปมากกว่า ไม่ได้เป็นการแสดงความมั่นอกมั่นใจอะไรเลย เราทำดีที่สุด แล้วก็ได้ส่งคำแถลงปิดคดีไปแล้วเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรม เมื่อถามว่าแล้วหากเกิดอุบัติเหตุล่ะ งานที่เซตไว้ใครจะมาทำต่อเดินได้เลยหรือไม่ นายกเศรษฐาบอกว่าตนเนี่ย set up งานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องความประสงค์ของตนนะคะ แต่เป็นการ set up ตามปัญหาของประชาชนที่เกิดขึ้น แน่นอน ถ้าต้องหลุดแล้วมีรักษาการรองนายกมาดู ท่านก็จะพิจารณาดูความตามลำดับความสำคัญที่ท่านเห็นว่าเหมาะสม อย่างน้อยหากท่านเข้ามาก็รับทราบว่าเราเนี่ยได้มีการวางแผนอะไรไปแล้วบ้าง ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนายกรัฐมนตรีที่ตอบปัญหาเรื่องนี้ค่ะ
ท่านนายกมีแผนสำรองไหมคะหากสุดท้ายเราไม่ได้เป็นนายกต่อไปอะ
ไม่ได้ไม่ได้คุยครับ
เพราะว่าแผนสำรองอย่างนั้นคืออาจารย์วิษณุบอกว่าหากรักษาการก็สามารถที่จะยุบสภาได้
ผมไม่ได้คิดไปครับเรื่องนี้ไม่ได้คิดครับ ให้มันเกิดขึ้นก่อนเราค่อยว่ากันครับ
ดูเหมือนท่านนายกจะมีความมั่นใจพอสมควรใช่ไหมคะกับ สิ่งที่ทำที่ผ่านมา
ไม่ครับผมมีหน้าที่ที่ผมต้องปฏิบัตินะครับเรื่องต่างๆที่ สำนักข่าวหลายๆสำนักก็ไปวิจารณ์ว่าใช่ไหมครับเรื่องผมบางบางต่างก็บอกว่าผมน่าเศร้าบ้างอะไรบ้างนะครับคุณแม่ผมเพิ่งเสียไปผมก็น่าเศร้าเป็นธรรมดา นะครับหรือว่าบางคนก็บอกแหมมั่นใจมากไป set up การประชุมออกตารางเพียบถึงสิ้นเดือนนะครับมันมันเป็นหน้าที่ของทางนายกรัฐมนตรี นะครับที่ต้องมีการ บริหารราชการแผ่นดินมีการเตรียมงานนะครับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผมก็เตรียมไป นะครับแต่ถ้าผลออกมา เอ่อเป็นบวกกับตัวผมเองผมก็ทำเดินหน้าทำงานต่อไป แต่ถ้าเกิดผลออกมาเป็นลบ รักษาการนายกรัฐมนตรีก็เอาแผนงานที่ผมเซตไว้ไปพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงตามความเหมาะสมของท่านเอง นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องของการทำงานแบบทั่วๆไปมากกว่าไม่ได้เป็นความแสดงออกถึงความมั่นมั่นใจหรือไม่มั่นใจอะไร นะครับผมเราทำดีที่สุดไปแล้วเรา submit เรื่องของ closing statement ไปแล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมนะครับ
คือครับนะฮะท่านนายกยังมีการกล่าวอีกด้วยนะครับว่า ในการหารือระหว่างนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กับบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่นะครับ เมื่อถามว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเอง ได้มีการส่งเรื่องปรับครม.ในส่วนพรรคมาให้ท่านนายกแล้วหรือยังนะครับ นายกก็มีการกล่าวยอมรับนะครับว่าพรรครวมไทยสร้างชาติครับได้ส่งหนังสือมาเรียบร้อยแล้ว อย่างที่ตนได้บอกไปนะครับว่าเดือนนี้มีเรื่องเยอะมาก ไม่เป็นเรื่องที่สื่อให้ความสนใจนะฮะวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ดังนั้นถ้าตนจะปรับครม.ก่อน ส่วนตัวคิดว่าความเหมาะสมเนี่ยคงจะไม่มีนะฮะ
เมื่อถามย้ำว่าไทม์ไลน์ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็คือการปรับครม.จะเป็นหลังเดือนสิงหาคมใช่หรือไม่ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองค่ะ นายกเศรษฐาบอกว่าไม่ครับ มันเป็นอะไรที่ต้องมีการคุยกันอีกที ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในอดีต มีอดีตรัฐมนตรีน้อยใจลาออกไป แล้วจะเข้ามาไปอยู่ตรงไหน แล้วจะเกิดปัญหาเดิมอีกหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เราอยู่ด้วยกันก็ต้องมีการพูดคุยกันค่ะ
ครับ
นั่นก็คือเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนะ ที่ก็บอกไปแล้วว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้หรอกอืม
ครับ